Shoot me down with my and we'll stand up.
สวัสดีครับวันนี้เรามาโมตู้เชื่อมกันครับ อันนี้เป็นตู้เก่านะ ผมจะเปลี่ยนบาร์อลูมิเนียมอะ วันนี้ผมได้นี่คือเป็น ท่อแอร์ขนาดใหญ่ครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยครับ หลังจากที่ได้บาร์ทองแดงครับผมก็ตีให้แบนวัดขนาด แล้วทีนี้เราจะมาเจาะรู แล้วก็ใส่ ตรงขั้วบวก ของเครื่องนะครับ ไปดูวิธีการใส่อีกทีครับ นี่ครับหลังจากผม ทุบและเจาะนะครับ เราจะมาใส่กันเลยครับ ที่ <coughs> ผมดัดไปก่อนมันใส่ยากครับ ก็เลย ใส่แบบนี้ไปก่อนครับ เราขันให้แน่นก่อน งั้นเราค่อยดัดมาครับ
Hey, hey, I'm known for running my mouth. I will not be accountable for what comes out. I don't know, I might have said it. I was kinda gone and light headed. My jacket kinda fresh, right? Red.
นี่ครับมาทดสอบว่ามันจะเชื่อมดีหรือไม่ครับ เหล็ก อันนี้เป็นธูปเก่าครับยังไม่ได้เปลี่ยนธูป ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับแต่มันก็ยังติดๆอยู่เพราะว่าผมใช้ธูป ที่ติด ฝักมานาน แล้วก็ กาวผมมันสภาพ สายมันไม่ดีครับ แต่ว่าเครื่องมันก็ยังไปได้อยู่แสดงว่ามันก็นำกระแสได้ดีขึ้น กว่าเดิมเยอะครับ ขอจบคลิปการรายงานวันนี้ครับ โมตู้เชื่อมด้วย เปลี่ยนจากบัตรบาร์อลูมิเนียมเป็นบัตรบาร์ทองแดง นำกระแสได้ดีขึ้นครับขอบคุณครับสำหรับรับชมผมช่างแหลม Channel ยินดีให้ความรู้ ครับชื่นชอบในงานช่างครับขอบคุณครับ